สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะครับ อ่า หรือเครื่องแบตเตอรี่นะครับ ตัวนี้ซื้อมาใช้ได้ประมาณหนึ่งปีแล้วครับ อ่า คุ้มไหม ก็ตัวนี้เสียงเงียบครับ คุ้ม ผมว่ามันคุ้ม แล้วเวลาเราเออหมดคมเราก็จะเออตัวเราก็จะมารับคมได้นะครับ เราก็ใช้ลูกหมูรับคมเลย เดี๋ยววันนี้จะพามารับคมแล้วก็จะดูว่ามันใช้งานยังไงนะครับ และสำหรับใบมีดก็มีเปลี่ยนนะครับ มีขายตาม Lazada Shopee นะครับ แล้วก็สามารถซื้อมา อ่า เปลี่ยนได้นะครับ นี่เราก็รับคมได้ง่ายๆครับ ลูกหมูเจียคมเลย ตัวนี้สามารถเปลี่ยนใบมีดได้นะครับ นี้เปลี่ยนใบมีดได้ ไปเดี๋ยวเราพาไปใช้งานดูครับ ครับสำหรับวิธีใช้งานเครื่องตัดหญ้าตัวนี้นะครับ ก่อนใช้งานนะครับ จะมีปุ่มกด ปุ่มกดตรงนี้ เราจะมีปุ่ม safety นะครับ ตัวนี้ ถ้าถ้าเราจะกดอย่างนี้กดไม่ได้นะครับ เราต้องกดตัวนี้ด้วย แล้วก็กดตัวนี้ด้วยนะครับ อ่า เดี๋ยวลองกดดูนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะใช้งาน ก็จะทำงานครับ เรากด อ่า ลองกดดูครับ อ่า จึงจะใช้งานได้นะครับ ถ้าเรากดปุ่มนี้เฉยๆ มันก็จะไม่ใช้งานนะครับ มันก็จะ safe นะครับ เผื่อเผื่อเราเผลอเลยไปกดโดนนะครับ แล้วก็จะมีอีกอันนึงนะครับ จะเป็นระดับ speed นะครับ อ่ะ ตัวนี้คือ speed แรกนะครับ จะมีปุ่มตรงนี้นะครับ ก็กด speed แล้วจะมีไฟแสดงสถานะนะครับ จะมีไฟแสดงสถานะแบตกับแสดงสถานะ speed นะครับ หรือ speed หนึ่งนะครับ อ่า ลอง speed สองดูครับ แล้วก็จะกด นี่ speed สองครับ เสียงก็จะดังขึ้น ความเร็วรอบก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ไปดูที่ speed สามนะ นี่ speed สามนะครับ เรากดอีกทีก็ speed แรกนะครับ อ่า แล้วเวลาเรากดใช้งานไปเรากด กด กด กดปุ่มนี้ค้างไว้ มันก็จะทำงาน เราจะกดปุ่มนี้กับ แล้วก็กดปุ่มนี้ แล้วก็กดปุ่มล่างนะครับ กดหนึ่ง สอง อ่า แล้วก็ใช้งาน ทีนี้ก็เราจะทิ้งไว้ประมาณสิบวินะครับ กดแล้วก็ปล่อย สิบวิ เครื่องก็จะทำงานอัตโนมัตินะครับ ก็จะไม่หยุด มันจะหยุดได้ก็ต่อเมื่อเรากด กดปุ่ม ตัวนี้ก็จะหยุดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปใช้งานกันครับเสียงก็จะเงียบนะครับ เบามาก แต่เวลาไปตัดงานใหญ่ๆก็จะลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเครื่องมันเล็กนะครับ ก็จะใช้เวลานานหน่อย นี้ที่ที่กำลังตัดอยู่นี่คือ speed แรก speed แรกนี่ก็โอเคแล้วครับ แบตครั้งหนึ่งใช้ได้ประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ ทีนี้ผมก็จะเสริมแบต ตัวนี้จะเห็นว่าไอ้ตัวแบตของมันจริงๆน่ะ จะเป็นไอ้ตัวก้อนข้างบนนะครับ สีดำๆ ตัวนี้เป็นแบตที่ผมเสริมเข้ามานะครับ ตัวขาวๆ ก็จะแพ็คแบตแบตเตอรี่ใหม่นะครับ ทีนี้ก็จะใช้ได้นานเพิ่มขึ้นนะครับ ก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับเวลา เวลาหมดคมเราก็ใช้หินเจียนะครับ ที่ผมลองรับดูหรือใช้เป็นหิน หิน หินขัด เออที่รับมีดก็ได้ครับ ก็รับได้เหมือนกัน ตัวนี้ผมซื้อมาในราคา พันเจ็ดร้อย นะครับ ปีหนึ่งใช้ได้มาปีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็ตัดทั้งหมดแหละครับ ที่อยู่ในสวนก็ใช้เครื่องนี้ก็ทยอยตัดเล่นๆไปครับ แต่ก็ถ้างานใหญ่ๆก็ไม่แนะนำนะครับ ถ้าไอ้ถ้าหญ้าสูงๆอ่ะ มันก็จะติดแล้วก็มันจะหยุดสะดุดนะครับ สะดุดบ่อย ก็คลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้า
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย